ในปีพุทธศักราช 2563 เกิดเหตุการณ์ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำเป็นประวัติการณ์ ประชาชนออกมาเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพมากขึ้น ประจวบกับเหตุการณ์ไวรัสแพร่ระบาด ทำให้เกิดปัญหามากมายตามมา ในปีพุทธศักราช 2565
สวัสดีครับ ผมแม็ก ผู้ว่าหน้าใหม่ และนี่คือชุมชนแรกที่ผมจะได้มาดูแล อือหือ นี่คือชุมชนที่ผมต้องมาดูแลจริงๆเหรอเนี่ย หุย จะข้ามได้ไหมเนี่ย เอาวะ ทำไมแถวนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยวะ ไม่เป็นไร กินน้ำดีกว่า พี่ครับ ไวเมาแก้วหนึ่ง พี่ เดี๋ยวนะ นี่ ตังอยู่ไหนวะ หรือว่า
เฮ้ย ข้าเห็นตอนนี้ก่อนเองนะเว้ย
เฮ้ยข้าก็เห็น
ไอ้นี่ห้าว
เศรษฐกิจแบบนี้ใครดีใครได้เว้ย
พวกคุณไม่ต้องแย่งกันหรอก เนี่ย ตังผมเอง จะแย่งกันทำไม แค่ตัง100เดียวเอง
เศรษฐกิจแบบนี้พวกผมน่ะ หางานทำกันไม่ได้หรอก ผมไม่มีตังค์กินข้าวแล้วจริง
ทำไมจะไม่มีงานทำล่ะ
ผมน่ะไม่มีที่เรียนหรอก ที่ทำงานก็ไม่มี ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ชุมชนนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมช่วยพวกคุณเอง
ๆเฮ้ย จะหางานให้ผมเหรอครับ
ท่านครับท่านครับท่านเป็นผู้ว่าที่มาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ว่าแต่คุณเป็นผู้ช่วยของผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นพาผมไปที่ประชุมเลยละกัน ผมจะเริ่มประชุมวันนี้ อ้อ อย่าลืมเรียกตัวแทนหมู่บ้านมาด้วย
ได้ครับ
เอ้ยผมก็ไม่ได้มาห้องนี้นานแล้วนะ ว่าแต่ท่านผู้ว่าเรียกผมมามีอะไร
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่อยากถามความเป็นอยู่ในชุมชนของเรา
โอ้โหท่านผู้ว่า ท่านก็ลองถามความเป็นอยู่ของเด็กสองคนนี้ดูผมเลี้ยงดูเขาดีขนาดไหน
ใช่ครับท่านผู้ว่า ที่ผมมีกินได้เพราะเขานำเงินมาให้นี่แหละครับ
ก็อย่างที่เด็กคนนี้พูดแหละท่านผู้ว่า แต่ท่านสงสัยอะไรตัวผมหรือเปล่าเนี่ย ถึงได้ถามอย่างนี้เนี่ย
ป่าแล้วท่านตัวแทน ผมแค่สงสัยว่า ชุมชนนี้ไม่มีเงินทุนพัฒนาชุมชนเลยเหรอ
ทุนอะไรไม่มี ถ้าท่านผู้ว่าไม่มีอะไรแล้วผมก็ขอตัวก่อนแล้วกัน ผมมีธุระต้องไปทำ เสียเวลาทำหากินจริงๆ
โอ้ย อะไรวะเนี่ย กลับบ้านดีกว่า ถึงห้องพักสักที อ้าว เฮ้ย ทำไมไฟไม่ติดสักทีวะ เฮ้ย ทำไม ติดแล้ว เฮ้ย โอ้โหย อือหือ อะไรวะเนี่ย ยี่ โอ้ย เหนื่อยจังเว้ย ทำงานดีกว่า เอาล่ะ เราจะแก้ไขปัญหาในชุมชนนี้ยังไงดีนะ ขาดทั้งโอกาส ขาดทั้งไฟฟ้า ไม่มีตังทุนอีก อ๋อ อ้าว เฮ้ย ไฟดับ ดีนะ มีไฟสำรอง อยู่ไหนนะ นี่แหละ อันนี้ โอ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย เอาละ เริ่มเขียนโครงการพัฒนาชุมชนดีกว่า กองทุนกกพ.จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาชุมชนที่มีปัญหาด้านไฟฟ้า โดยถ้าเรานำกองทุนนี้มาพัฒนาด้านไฟฟ้า ชุมชนก็จะมีความเจริญขึ้น แก้ไขปัญหาด้านความไม่ทั่วถึงของไฟฟ้า และทำให้ประชาชนในชุมชนได้มีแหล่งเรียนรู้มากขึ้น ผ่านห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง เมื่อคนในหมู่บ้านมีความรู้ ก็สามารถนำความรู้มาพัฒนาชุมชนให้ดีขึ้น แล้วชุมชนของพวกเราก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พัฒนาขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน